สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับ Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะ เราก็ห่างหายกันไปวันหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเหรียญ 5 บาท 2 ปี 2 พศมาให้ทุกท่านได้รับชม และรับทราบข้อมูลกันนะคะว่า จะมีความสำคัญและความแตกต่างกันยังไงนะคะ ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ นี่ก็คือเหรียญ 5 บาท 2 ปี 2 พศนะคะ ที่เราจะ นำมาให้รับชมข้อมูลกันค่ะ ถ้าใครมีก็เตรียมหาเหรียญ 5 บาทไว้ข้างๆกายนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญ 5 บาทกันก่อนเลยค่ะ เหรียญ 5 บาทนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงราคา 5 บาท วงขอบนอกมีเฟืองหยาบ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรค่ะ ลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันนะคะ เหมือนกันทุกเหรียญนะคะ ด้านหน้าก็จะมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดหน้าเหรียญนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศค่ะ เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 5 บาท โดยมีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ 5 นะคะ ทั้ง 2 ปี 2 พศค่ะ ต่อไปเรามาดูความแตกต่างของเหรียญ 2 เหรียญนี้นะคะว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ความแตกต่างของเหรียญ 2 เหรียญนี้ 2 พศนี้ก็คือตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ถ้าทุกคนมีเหรียญ 2 เหรียญนี้เอามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ว่าตัวหนังสือจะแตกต่างกันนะคะ ตัวหนึ่งจะยาวและก็เล็ก อีกตัวหนึ่งจะยาวและก็สูงกว่านะคะ แล้วก็สีของเหรียญค่ะ แตกต่างกันไม่เยอะนะคะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่เห็นเพราะว่าแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ความเด่นชัดของลวดลาย ของพระอุโบสถทั้งสองเหรียญนะคะ จะดูได้ว่า ปีพุทธศักราช 2544 นะคะ ลายจะดูเล็กและก็ละเอียด กว่าปี พุทธศักราช 2535 นะคะ และเหรียญ2เหรียญก็จะมีความสว่างที่แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันไม่เยอะนะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างของเหรียญ5 บาท 2เหรียญนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูที่ตรงยอดพระอุโบสถนะคะ ยอดพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะคะ ว่าเหรียญปีพุทธศักราช 2535 นะคะ ให้ดูช่วงระหว่างประเทศไทยเนี่ยนะคะ ว่าจะสั้นกว่านะคะ จะมีความสั้นกว่าปีพุทธศักราช 2544 ค่ะ นี่ก็คือจุดเด่นของเหรียญ 5 บาท 2 ปี 2 พศนี้นะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ ยอดการผลิตนะคะ เหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช 2535 ค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญค่ะ ราคานะคะ ฟังดีๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 80 บาทต่อเหรียญค่ะ ต่อมาค่ะ เหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช 2544 ค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 76,566,000 เหรียญค่ะ ราคาก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 70 บาทต่อเหรียญค่ะ นี่ก็คือราคานะคะ แล้วก็ความแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะ สภาพของเหรียญนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าคงสภาพที่สมบูรณ์มากเลยค่ะ ยังไม่ได้ผ่านการขัดผิวมานะคะ เหรียญ2เหรียญนี้นะคะ ยังเป็นเหรียญที่มาจากที่ผลิตเลยค่ะ ยังไม่ได้มีการขัดสีขัดผิวอะไรค่ะนะคะ นี่ก็คือเหรียญ 5 บาทที่เรานำมารีวิวให้รับชมข้อมูลกันในวันนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกระดิ่งสั่น ช่วยเป็นแรงใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ